สวัสดีครับ ในคลิปนี้พามาชมรีวิวเครื่องไม้เครื่องมือจากทาง Stanley อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็อยู่ในซีรีส์ Fat Max นะครับ เป็นประแจไฟฟ้าด้ามฟรี3/8 นิ้วหรือว่า 3 หุน หรือจะเรียกว่าด้ามกอกแกกไฟฟ้าก็ได้ ความเร็วรอบของตัวนี้อยู่ที่ 300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 47 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ not include ก็คือจะเป็นตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่มาให้ มีรับประกันให้ยาวถึง 2 ปีเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะ ภายในกล่องทั้งหมดก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้พร้อมกับใบรับประกันสินค้านะครับ มี belt clip มาให้ 1 ตัว สำหรับตัวเครื่องก็จะเป็นโทนสีเหลืองดำสีดำๆเนี่ยก็มีการเคลือบยางหุ้มยางมาแล้วก็ทำ texture มา เวลาจับก็จับได้แน่นถนัดมือนะครับ ไม่หลุดลื่นง่าย ชิ้นงานต่างๆ การประกอบนี่ถือว่าสวยงามเรียบร้อย ตรงนี้ก็มีไฟ LED เอาไว้ส่องสว่างเวลาเราทำงานในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือว่ามืด มาดูสเปคของตัวนี้กันหน่อยนะครับ Stanley Fat Max นะครับสำหรับรหัสชื่อรุ่นจะเป็น SCW930 ใช้กับแบตเตอรี่ 18 โวลต์หรือว่า 20 โวลต์ Max ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ในการกดใช้งานนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการล็อกด้วยนะ อันนี้คือล็อกอยู่นะครับ ถ้าปลดล็อก นี่ครับสำหรับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานร่วมกันกับตัวนี้ได้ก็จะเป็นนี่ครับ V20 มีขนาด 2 แอมป์แล้วก็ 4 แอมป์ ผมเลือกใช้เป็น 2 แอมป์แล้วกันนะครับ ตัวมันจะได้ไม่ใหญ่มาก ใส่เข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะปรับทิศทางการหมุนได้ด้วยนะครับ ก็มาปรับตรงนี้ มีไฟ LED ส่องสว่างนะครับ สำหรับประแจไฟฟ้าด้ามฟรีตัวนี้มันจะเป็นขนาด3/8 นิ้วนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาใช้งานเราก็ต้องใช้งานร่วมกันกับลูกบล็อก3/8 นิ้วเหมือนกัน ผมก็จะมาใช้กับ Stanley Fat Max ตัวนี้นะครับ FMMT 98102-0 ตัวนี้เพิ่งทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ไม่นานเราก็จะมาใช้งานร่วมกันกับตัวนี้เลยนะ เอาไว้ใช้งานในพื้นที่ที่มันอาจจะคับแคบหรือว่าเครื่องมือตัวอื่นเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยได้ สามารถขันได้ทั้งขันเข้าขันออกได้หมดเลยนะครับ หรือจะใช้งานร่วมกันกับข้ออ่อนที่มีมาในชุดบล็อก Stanley ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ และถ้าหากว่าเราทำการขันเข้าจนสุดแล้วเราอยากจะขันน็อตให้มันแน่นเพิ่มเติมอีกนิดนึงเราสามารถใช้ตัวเครื่องนะครับในการโยกขันได้เลยนะ หรือแม้กระทั่งในตอนที่เราขันออกถ้าหากว่าน็อตมันแน่นมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่สามารถขันออกได้เพราะแรงบิดมันแค่ 40 กว่านิวตันนะครับเราก็ใช้ตัวเครื่องในการโยกเพื่อให้น็อตมันคลายตัวออกนิดนึงจากนั้นก็สามารถหมุนออกได้ตามปกติ อันนี้เป็นลักษณะการใช้งานของประแจไฟฟ้า หรือว่าด้ามฟรีตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่น่าใช้งานมากทีเดียวเพราะปกติแล้วด้ามฟรีพวกเนี้ยเรามักจะเห็นในรูปแบบของการใช้ลมนะครับมันก็จะมีสายลมเกะกะ แต่ตัวนี้ใช้งานสะดวกง่ายดายนะเพราะใช้แบตเตอรี่จะไปใช้งานที่ไหนก็ได้หมดเลย ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ รวมถึงราคานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งไว้ให้ใต้วิดีโอตรง description ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ